วันนี้จะพามา ดู หลอดไฟนะครับLED นะครับแบบพกพานะครับ จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ 17 เซน 30 วัตต์นะครับ กับ 32 เซน 60 วัตต์นะครับ กับ 52 เซนนะครับ 80 วัตต์นะครับไอตัวที่ผมถือนี่คือ 32 เซนนะครับ อะไรนะ60 วัตต์นะครับ ครับที่เขาได้มาแล้วก็จะเป็นที่ห้อยนะครับ ที่ห้อยมันจะมีห้อยได้นะครับ เอาไปห้อยกับกิ่งไม้หรืออะไรก็ได้ครับห้อยกับกิ่งไม้นี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำหักแล้วนะครับกิ่งไม้อันนี้สั่งมานานแล้วนะครับ แต่ยังใช้ได้ดีนะครับ ยังใช้ได้ดี แล้วก็จะมีไอ้ตัวแผ่นติดตัวนี้ครับ มีมา2อันนะครับ มีมา2อัน เวลาเรา ไอ้ตัวเนี้ยไปติดกับไม้หรือติดกับอะไรก็ได้นะครับเขาเรียกว่าแผ่นอะไรไม่รู้ไอ้มันจะเป็นกาวนะครับ
แผ่นแม่เหล็ก
แผ่นเหล็กแผ่นแม่เหล็กเนี่ยแผ่นแม่เหล็ก
แผ่นแม่เหล็ก
อันนี้มันจะมีแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแม่เหล็ก แม่เหล็กสำหรับดูดนะครับเราไปติดไว้ตามตู้เย็นนะครับ ติดไว้ตามตู้เย็นนะครับ นี่ แล้วก็มาดูความสว่างของไฟนะครับ นี่ครับ มันจะมีอยู่3 สเต็ปนะครับ ไฟหลอดนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เอารุ่นสว่างนี่ครับ กดครั้งนึงกดอีกครั้งหนึ่งสว่างมากนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็น สว่างน้อยลงมานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็สว่างน้อยลงมาอีกนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นปิดนะครับ นี่นะครับ ราคาถูกนะครับ เริ่มต้นที่ 59 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีโปรนะครับ ไปดูได้นะครับ เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นบางคนอาจจะได้ส่วนลดเยอะกว่านี้นะครับ ใช้ได้ทนนะครับ ใช้ได้ 5 ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วไฟก็จะอยู่สว่างชัดอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆรีลงนะครับ ใช้เวลาไฟดับนะครับฉุกเฉินนี่ดีมากครับเพราะมันสว่างจ้านะครับ อันนี้ครับ อันนี้รูนะครับสำหรับชาร์จนะครับ ก็จะเป็น รูUSB นะครับ นี่นะครับก็คือตัวชาร์จโทรศัพท์รุ่นเก่าหน่อยนะครับนะครับ ก็ใช้กับตัวชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ สายนี้ก็จะมีมาให้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบแล้วก็ ตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กดูนะครับ หลังจากที่ได้มาเราก็ต้องชาร์จก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับดูนะครับเนี่ยครับจะมีไฟกระพริบขึ้นนะครับอุ้ย ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ก็คือชาร์จแล้วนะครับ ก็เสียบไว้เลยครับ1 คืนหรือสัก 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นะครับ ถ้าติด ตู้เย็นเลย อยู่นะครับนี่แล้วก็เปิดไฟ ติดไฟ